Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันศุกร์นะ ผมก็พยายามจะเลือกบทความที่พวกสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นบทความที่ พัฒนาตัวเองอะไรต่างๆ มาฝาก ก็ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ ถ้าท่านฟัง Nopadol's Story มาระยะหนึ่งเนี่ย น่าจะจำได้นะครับ 1000 plus little things happy successful people do differently นะครับของคุณ Mark and Angel Chernoff นะ วันนี้บทความที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่จะนำมาฝากก็คือ 12 amazingly achievable things to do today นะครับ หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่า 12 สิ่งที่มันแบบ สามารถทำได้นะ แล้วเราควรทำวันนี้นะครับ amazingly achievable things ก็คือ มันสามารถทำได้แบบง่ายๆนะ แต่ว่าเราควรทำตั้งแต่วันนี้เลย มาดูครับว่าวันนี้ท่านทำ12 สิ่งนี้บ้างแล้วหรือยังนะ แล้วทำได้ง่ายจริงๆนะครับ ผมอ่านจบแล้วผมก็รู้สึกว่าเอามาฝากดีกว่า อันแรกคือยิ้มครับ smile คือยิ้ม นั้นตอนนี้เลยครับ ท่านยิ้มเลยครับ มันไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับ ยิ้มเนี่ยมันเป็นเขาบอกว่า smile is a choice นะ not a miracle ก็คือมันคือทางเลือกอะ่ะ ผมก็ยิ้มอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับ ในการทำพอดแคสต์นะครับ นั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรอให้คนอื่นยิ้มก่อนท่านถึงจะยิ้มนะครับ เรายิ้มได้เลยแล้วยิ้มเนี่ยมันดีกับเรานะ มันทำให้เรามีความสุขนะครับนะก็ผมว่าเราเริ่มยิ้มได้นะ แล้วคงไม่มีใครมาว่าเราแกยิ้มทำไมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แน่นอนมันต้องดูสถานการณ์นิดนึงการยิ้มมันก็มีหลายหลายรูปแบบ แต่ว่าเอาเป็นว่าทั่วๆไปอ่ะท่านรู้ว่าท่านไม่ใช่ยิ้มเยาะเย้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ก็ยิ้มแล้วทำให้ท่านมีความสุขนะ มันหลั่งพวกเอนโดฟินออกมานะครับ ก็ง่ายๆนะ อันที่2ครับ treat everyone with kindness and respect คือ จะเรียกว่า พูดคุยหรือจะเรียกว่าปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความ กรุณาแล้วก็ความเคารพนะ อันนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ เราต้องเรียกว่าสุภาพกับเขาหรือว่าเคารพเขาเนี่ย แล้วคำว่าเคารพเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะเคารพเฉพาะคนที่เหนือกว่าเรา คนที่ด้อยกว่าเราเราจะเหยียดหยาม เราจะดูถูก เราจะใช้คำพูดรุนแรง คือส่วนตัวนะ เอาเป็นว่าส่วนตัวผมก็แล้วกันนะ ผมไม่คิดว่าคนเราแตกต่างกันเน่ย เขาอาจจะมี หน้าที่แตกต่างจากเราสมมุติว่าเป็นแม่บ้านในบริษัทนะหรือคนที่ เป็น คนงานที่เขาทำความสะอาดอะไรเงี้ย หลายคนเนี่ย treat เขาไม่ดีเลยนะ พูดจากับเขาแบบเหมือนประหนึ่งว่าเขาแบบเขาต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงมันไม่ใช่นะ เขาแค่ทำหน้าที่หรือมีอาชีพที่ต่างจากเราเท่านั้นเองครับ หน้าที่เขาทำความสะอาดก็ทำความสะอาดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพูดกับเขาดีๆนะพูดจาเขาดีๆ หรือไม่ต้องเป็นในบริษัทหรอกครับ แม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารกันเนี่ย ผมเคยเห็นหลายคนนะเวลาพอรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาอาจจะเป็นพนักงานธรรมดาแอดมินและเราเนี่ยนะเป็นแบบผู้บริหารของอีกบริษัทหนึ่งก็จะดูถูกเขาแล้วละมีน้ำเสียงอะที่ออกมาว่า โอ้ยไอ้นี่มันแบบพนักงานระดับต่ำต้อย ฉันจะคุยยังไงฉันก็ได้จิกหัวพูดก็ได้อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ถ้าเราทำแบบนั้นตัวเราเองนั่นแหละครับ ไม่ได้เป็นคนอื่นแล้วฮะคนอื่นเขาก็จะไม่ชอบเราอะ่ะ เป็นคนที่ดูถูกคนอื่นเนี่ยไม่ work นะครับ เพราะนั้นเนี่ยสุภาพกับทุกคนนะครับ แล้วก็เคารพทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ อันที่ 3 perform one selfless act นะครับ คือพยายามลดอีโก้ลงนะครับนะพยายามที่จะ อย่าเห็นแก่ตัว พยายามช่วยเหลือคนอื่นอะพูดแบบนี้แล้วกันนะ คือบางคนเนี่ยทำทุกอย่างเนี่ยต้องมีคำถามว่า แล้วฉันจะได้อะไร แล้วฉันจะได้อะไร คือมันได้เองฮะ คือท่านไม่ต้องถามหรอก คือชีวิตมันไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนแบบนั้น เออ ถ้าเกิดฉันช่วยช่วยเธอแล้วเธอจะช่วยอะไรฉันอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ จะใช้คำว่าอะไรดี มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือเขาช่วยคุณแน่นอน คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำดีกับคนอื่นมาเยอะๆนะ พยายามช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะๆเนี่ย วงเล็บนิดนึง ภายใต้สิ่งที่เราสามารถทำได้ บางคนบอกโอ้งั้นก็ขายบ้านขายรถเอาเงินไปช่วยเขาหมดเลยหรือเปล่า อันนั้นก็เกินไปครับผมคิดว่าทุกคำพูดที่ผมบอกนะครับ ทุกข้อเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า extreme สุดโต่งไปเลย มันไม่ใช่แบบนั้น แต่ท่านทราบดีว่าหลาย ๆ อันเนี่ยท่านช่วยโดยที่ท่านไม่ได้ เสียแรงไม่ได้เสียเวลา หรือแม้กระทั่งไม่ได้เสียเงินอะไรสักบาทหนึ่งนะครับ ช่วยได้ช่วยนะครับ อ่ะมาดูอันที่ 4 ครับเขาบอก avoid needless drama and those who create it ก็ชัดเจนฮะ พยายามลดดราม่าลงอะนะ หรือพยายามหลีกเลี่ยงคนที่ชอบดราม่าเยอะๆอะ คือเราผมว่าชีวิตประจำวันเราจะเจออยู่เรื่อยๆนะ ยิ่งโซเชียลมีเดียเราจะเห็นเลย จะมีบางคนที่เขาจะแบบ super dramatic อะคือ ซึ่งเอางี้คือเราคงไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ครับ เขาอาจจะมีความสุขกับการดราม่าก็ได้นะ แต่ตัวเราเองอะถ้าเราไปดราม่ากับเขาด้วยอะ needless drama คือดราม่าไม่ผิดหรอกถ้ามันควรจะดราม่าจริงๆนะแต่ว่าบางทีมันแบบดราม่าเป็นชีวิตประจำวันทุกอย่างดราม่าหมดนะ หัวหน้าพูดคำคำนึงมา ซึ่งเขาเอาแต่เป็นว่าทั่วๆไปมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอันนี้ก็จะหยิบมาช่วยให้มันมาดราม่าให้ได้อะไรเงี้ย เราเจอแบบนั้นถ้าเราเป็นคนแบบนั้นเองนะถ้าท่านฟังผมอยู่แล้วท่านรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ผมว่าลองเปลี่ยนดูนะครับชีวิตมันจะเบาขึ้นนะลดความดราม่าลงอ่ะชีวิตเราจะเบาขึ้นจริงๆนะครับลองดูก็ได้นะครับถ้าเกิดลดแล้วมันไม่ใช่ผมทุกข์เลยผมต้องการดราม่าเพื่อความสุขก็ทำต่อก็ได้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วดราม่ามันไม่ค่อยมีความสุขหรอกครับนะ หรือบางทีเราไม่ได้ทำ แต่เราจะเจอเพื่อนเราบางคนที่แบบโหดราม่าสุด ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับบางทีอ่ะตัวเราอ่ะชอบพาสถานการณ์ตัวเราเข้าไปสู่ดราม่าด้วย เห็นคนดราม่าก็ไปดราม่ากับเขาด้วยอย่างเงี้ย หลบได้หลบเถอะเอาเป็นว่าถ้าท่านยังมีความสุขกับการดราม่าผมก็ไม่ว่าในท่านเนาะก็แต่ละท่านคงมีชีวิตไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่า สไตล์ผมแล้วกันนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบดราม่าสักเท่าไหร่นะ อ่านได้บ้าง คุยได้บ้างแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงกับสิ่งพวกนี้ผมว่ามันเยอะเกินไปแล้วก็ตัวเราเองก็จะเป็นทุกข์นะหรือไม่มีความสุข ข้อ 5 ครับ think of the positives อันนี้ชื่อตรงเลยฮะคือการคิดเชิงบวก คือบางทีเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอาจจะแบบเขาเรียกว่า conservative มากไปนะทุกอย่างจะแบบผิดไปหมดถ้าสมมติเนี้ยผมชวนท่านทำ Weekend Entrepreneur บอกเอาวันเสาร์อาทิตย์มาทำอะไรว่างๆหน่อยถ้าเราคิดลบอย่างเดียวนะโอ๊ยไม่ได้หรอกอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างงู้นก็ไม่ได้ท่านจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยฮะ ลองคิดบวกบวกมั่งไหมครับคิดบวกบวกแปลว่าเฮ้ยบางทีทำมันอาจจะ work มาอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ แล้วผมก็พยายามลดอุปสรรคให้มากที่สุดแล้ว Weekend Entrepreneur ที่ผมพูดเนี่ยซึ่งเดี๋ยววันนี้ท่านพรุ่งนี้นะท่านก็จะได้ฟังเนี่ยผมก็จะบอกว่าเราจะไม่ได้เอาเงินลงทุนมาเยอะแยะนะอย่างเงี้ยมันก็จะได้ลดอุปสรรคถ้ามันจะเจ๊งมันก็เสียเงินไม่เท่าไหร่หรืออาจจะไม่เสียเลยด้วยซ้ำนะครับคิดเชิงบวกแล้วเราจะมีแรงในการทำอะไรใหม่ๆกล้าที่จะทำอะไรที่มันไม่ได้เสี่ยงมากนักนะครับได้เริ่มต้นทำต่างๆนะครับอันเนี้ยผมก็คิดว่าแค่คิดนะก็ช่วยแล้วล่ะ เดี๋ยวต่อไปก็มีโอกาสได้ทำแต่ถ้าเราคิดลบ คิดว่ามันเจ๊งคิดว่าชีวิตมันไม่ได้แน่นอนมันก็จบอยู่ตรงนั้นนะครับ มาถึงข้อที่ 6 ครับ ข้อที่ 6เขาบอก inject a little love into the world around you inject แปลว่าคล้ายๆฉีดนะเหมือนฉีดยาเนาะ คือแต่แทนที่เป็นฉีดยาก็คือการให้ความรักไม่ต้องเยอะแยะฮะ little love คือความรักเล็กๆกับโลกรอบๆตัวคุณนะครับ ความรักอะไรบ้างเขาบอกว่ารักในสิ่งที่เราทำถึงแม้ว่าบางอย่างเนี่ย เราอาจจะไม่ได้รักทั้งหมดนะ ผมสอนหนังสือผมทำพอดแคสต์ผมทำเขียนหนังสือผมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ผมรักนะแต่ถามว่าทุกเรื่องทุกตอนทุกกิจกรรมผมรักหมดเลยป่ะเปล่า ผมอาจจะมีเรื่อง moment อย่างเช่นประชุมอย่างเงี้ยบางประชุม ผมรู้สึกว่าเสียเวลาไม่อยากเข้า แต่ก็ต้องเข้าไงมันเป็นหน้าที่เราคงจะบอกว่าฉันจะเลือกเฉพาะสิ่งที่รักไม่ได้หรอกนะ แต่เราเริ่มต้นพยายามคิดเขามีประโยคนึงในหนังสือนะเขาบอก love what you are doing until you can do what you love คือเริ่มต้นให้รักในสิ่งที่เราทำบางส่วนก็ยังดี จนกระทั่งเราสามารถหางานหรือหาอะไรก็ได้ที่เราทำในสิ่งที่เรารักได้นะครับนั้น หรือสถานที่ก็ได้นะ love where you are until you can be where you love ก็คือรักในบ้านที่เราอยู่ก่อน ถึงแม้ว่ามันไม่ perfect ผมก็ทราบมันไม่มี perfect หรอก แต่ลองรักในบางมุมก่อน จนกระทั่งเราสามารถหาแบบบ้านในฝันของเราได้นะครับนะ คนก็เหมือนกัน love the people you are with until you can be with the people you love most คือลองรักคนที่อยู่ข้างๆเราก่อน นะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอคนที่เราอยากดูอยู่ด้วยแล้วอยู่กับเขาได้ก็ดี หัวหน้าเราอาจจะไม่ดีบางเรื่อง แต่เขาอาจจะมีน้ำใจเขาอาจจะดีกับเราบางเรื่องนะครับ อันนี้คือการพยายามสร้างความรัก ในโลกในสิ่งรอบตัวเรานะ ข้อที่ 7 ครับ take decisive and immediate action on a decision that needs to be made แปลว่าให้เราตัดสินใจแล้วทำทันทีสำหรับเรื่องที่มันจะต้องตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราคนฟังผมส่วนใหญ่นะก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วล่ะนะครับ grow คืออาจจะเป็นนักศึกษาผมก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วล่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราควรทำก็คือตัดสินใจคำว่าตัดสินใจไม่ได้แปลว่าตัดสินใจทำอย่างเดียวนะ ตัดสินใจไม่ทำก็ใช่นะ หรือทำอยู่ตัดสินใจจะหยุดนี่ก็คือการตัดสินใจเหมือนกันนะ แต่เราควรจะรู้ว่าอะไรคือควร ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ใช้เวลาต่อไปอีก 5 ปีก็ไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ให้รู้จักตัดสินใจอะครับ คือบางคนเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจนะอพอบอกให้ตัดสินใจก็ลังเลลังเลแล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆ แบบนั้นมันก็จะเสียเวลาเราไปนะ ข้อที่ 8 ครับ follow your intuition when making decision เขาบอกให้ทำตามสัญชาตญาณเราเวลาเราอยากตัดสินใจ พูดแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ได้แปลว่า ใช้ความรู้สึกล้วนๆ ฉันไม่หาข้อมูลอะไรเลย หาได้ครับ ข้อมูลกับสัญชาตญาณมันไม่ได้เป็นสิ่งที่มีอันนึงและอันนึงต้องไม่มีนี่ครับ แต่ว่าให้เราเชื่อตัวเองด้วย คือบางทีเนี่ยเรามัวแต่ฟังคนอื่น ทำดีไหมก็จะต้องมีคนหนึ่งที่บอกว่าไม่ดี อาจจะมี 2 คนบอกดี คนหนึ่งไม่ดี พอบอกไม่ดีปุ๊บไม่ทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองเชื่อความคิดของเราด้วยนะครับ จริงๆมีงานวิจัยอยู่เยอะแยะนะครับเขาบอกบางทีสัญชาตญาณเนี่ยมันพาเราไปในทิศทางที่ถูกมากกว่าผิดด้วยซ้ำนะ อันนี้ผมต่อยอดให้นะลึกๆนะสัญชาตญาณเนี่ยผม มักจะชอบคิดว่ามันคล้ายๆอัลกอริทึมอะ สมองเรามันคล้ายๆคอมพิวเตอร์ เพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราอ่านเยอะๆเนี่ยมันจะเข้าไปในเป็น information เป็น Big Data ในสมองเรา ไอ้ที่อ่านเยอะมันบอกไม่ได้หรอกว่าที่อ่านเนี่ยมันส่งผลยังไง ที่พูดที่ทำที่เรียนที่อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันเข้าไปสะสมแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมันถึง moment ที่ต้องตัดสินใจเนี่ย ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คือสมองเราเนี่ยก็จะไปดึงเอา ไอ้ information ที่เราอ่านที่เราฟังที่เราพูดอะไรต่างๆมาเนี่ยมาประมวลผลแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของสัญชาตญาณนะเขาบอกว่าลองเชื่อสัญชาตญาณในการตัดสินใจดูนะครับ บางคนเนี่ยไปเชื่อเสียงคนอื่น หรือแม้กระทั่งไป worry นะว่าเฮ้ยถ้าฉันทำแบบนี้คนนั้นจะคิดยังไง คือคิดได้ worry ได้แต่ว่าอย่า too much อย่าเยอะเกินไปนะครับ อย่าเยอะเกินไปจนกระทั่งมันมา stop เราทั้งหมดเลย ก็คือมาหยุดเราทั้งหมดเลย เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ข้อ 9 นะครับเขาบอก spend time working on something you believe in ลองให้เวลากับสิ่งที่คุณเชื่อมากๆอ่ะ นะครับโหแบบผมอินเรื่องธุรกิจมาก แต่คุณไม่ให้เวลากับตัวเองเลย ผมอินเรื่องการเขียนมาก แต่คุณไม่เคยเขียนเลยนะครับ เขาบอกว่า ให้เวลากับสิ่งนั้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมรู้ว่าหลายคนบอกก็มันไม่มีเวลา ไม่มีเวลามันอาจจะแปลว่าเราไม่ได้สนใจมันมากพอก็ได้นะครับ ลองแบ่งมาเอาแน่นอนเราต้องทำงานแน่นอนเราต้องดูแลลูกดูแลพ่อแม่อะไรก็ว่าไป แต่ลองแบ่งเวลามา บางทีเรามีเวลาเล่น Facebook เล่นดู Netflix ดูอะไรเต็มไปหมดเนี่ย แต่เรากลับไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่เรา believe สิ่งที่เราเชื่อเราอยากทำจริง ๆ นะครับ อ่ะมาดู ข้อที่ 10 ครับ meet someone new อันนี้แบบเป็นสิ่งที่ง่ายๆนะ ลองไปพบกับคนอื่นๆครับ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพื่อนของเพื่อนทำความรู้จักเปิดใจหน่อย ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปหาแฟนใหม่ หรือว่าจะไปหาเพื่อนใหม่อย่างเดียวนะ แต่พอมันเจอคนใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นนะ ทำให้เราได้เจอคนหลากหลายขึ้น ผมก็โชคดีเลยนะ อันนี้เป็นความโชคดีส่วนตัวของผมเนี่ย ที่ผมมาจัดพอดแคสต์ที่ผมมาทำเขียนหนังสือมันทำให้ผมรู้จักหลาย ๆ คนที่ถ้าปกติผมคงไม่รู้จักท่านน่ะ ทุกวันนี้ก็จะมีคน inbox มาบอกว่าพอดแคสต์ผม ฟังแล้วมันดียังไง มันช่วยเหลือได้ยังไง หนังสืออ่านแล้วชอบมาก Personal OKR ชอบจริง ๆทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนอะไรเงี้ยนี่คือผมได้ meet someone new อาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนะ แต่เจอจากคอมเมนต์ เจอจาก inbox เจอจากอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองดูครับท่านอาจจะไม่ต้องมาจัดพอดแคสต์แบบผมก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าท่านมีโอกาสได้เจอกับคนหลากหลายแน่ๆนะครับ ข้อที่ 11 ครับ exercise and eat healthfully จริงๆ พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายเลย เผลอๆไม่ได้ใช้ด้วย อย่างเมื่อเช้าผมก็ดีใจนะ ที่ได้มีโอกาสไปออกไปวิ่ง นี่คือ exercise ของผมเนี่ยจะอาศัยการวิ่งเป็นหลักนะ แต่ท่านไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้นะ ท่านไปเล่นโยคะ ท่านเข้าฟิตเนสขี่จักรยาน ตีแบดเตะบอลอะไรก็ได้ครับ ที่มัน exercise เรื่องการกินนี่ผมต้องเตือนตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าชอบขนมไง แล้วขนมบางทีมันไม่ helpful นะมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพก็เข้าใจนะครับ แต่ก็ยังหลุดเข้าไปกินอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าพยายามครับเลือกผักเลือกผลไม้เลือกอะไรที่มันดีต่อสุขภาพท่านทราบอยู่แล้วล่ะครับนะคือมันยังไม่ได้ 100% ก็ยังไม่ต้อง 100% ครับ พยายามแทรกเข้ามาให้เรื่อยๆนะ ข้อสุดท้ายครับ be a student of life ผมชอบคำนี้นะ เป็นนักเรียนของชีวิต คือทุก moment ของชีวิตเรานะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามเนี่ย มันเป็นบทเรียนแต่ละบทที่จะเข้ามา บางอันอาจจะเป็นบทเรียนเดิมๆ บางวันอาจจะเจอบทเรียนใหม่ๆ บางวันจะเป็นบทเรียนยาก บางวันจะเป็นบทเรียนง่าย เขาบอกว่าให้เราใช้ชีวิตแบบเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรบ้าง วันนี้ผมเจออะไรบ้าง วันนี้แก้ไขอะไรไปได้บ้าง วันนี้ทำอะไรได้สำเร็จบ้าง หรือไม่สำเร็จก็เป็นบทเรียนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาการอย่างเดียวนะ การใช้ชีวิต การพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ย มันคือการเรียนรู้ทั้งสิ้นนะครับ ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ 12 ข้อที่มันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆนะ แล้วเราทำได้วันนี้เลย อันแรกคือยิ้มครับ ลองทำดูนะ อันที่ 2 คือปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความสุภาพและความเคารพ อันที่ 3 คือเราพยายามช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆนะครับ อย่าเห็นแก่ตัวนะครับ อันที่ 4 คือลดความดราม่าลง หรือว่าลดคนที่ดราม่าอย่าไปใกล้เขามากนะครับ อันที่ 5 คือคิดบวกบ่อยๆนะครับ อันที่ 6 คือให้ความรักเล็กๆกับคนรอบข้างเรานะครับ อันที่ 7 คือตัดสินใจแล้วก็ทำทันทีในสิ่งที่มันควรทำนะครับ อันที่ 8 นะครับ ทำตามสัญชาตญาณเราเวลาเราตัดสินใจนะครับ แต่ก็ข้อมูลก็หาได้นะครับ อันที่ 9 คือใช้เวลากับสิ่งที่เราเป็นความฝันของเราหรือสิ่งที่เราเชื่อ อันที่ 10 นะครับ เจอคนใหม่ๆบ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องเจอทุกวันหรอก แต่ว่าเจอคนใหม่ๆบ้าง พูดคุยคนใหม่ๆบ้าง อันที่ 11 นะครับ ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพร้านที่2คือ 12 คือให้เราเรียนรู้ตลอดชีวิตเราในทุกๆวันที่ผ่านเข้ามาหาเรานะครับ อันนี้คือ สิ่งที่อยากจะมาฝากไว้ ใน วันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยาวอะไรแต่ว่าหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับโอเคนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.